ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ รถ อี วี จีนพังอาจขึ้นอันดับ สี่ BYD เดือนนี้ขายกระฉูด รถ Ford รถฝรั่งขายดีไม่แพ้กัน รถญี่ปุ่นระดับตำนานไม่น่าเชื่อจมบ๊วย สาม เดือนติด วันนี้เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดขายรวมของรถยนต์ในประเทศไทยเราเดือน เก้า นะฮะต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่าเหลือเชื่อมากๆนะครับ ก็คือ BYD เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สี่ เลยนะครับ เดือนนี้ขายกระฉูดเลยนะฮะ แล้วก็มีทางด้านของแบรนด์ Ford นะครับที่ยังแรงต่อเนื่อง แล้วก็ทางด้านของแบรนด์ระดับตำนานนะฮะของค่ายญี่ปุ่น สาม ค่ายร่วงบ๊วยเลยนะครับโอ้โห ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆพามาไล่เรียงเลยแล้วครับ แต่ว่าทางด้านของช่วงต้นคลิปนะฮะ ขออนุญาตพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถที่เปิดใหม่ในประเทศไทยเรานะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยมีรถที่เปิดใหม่อยู่หลายรุ่นมากๆนะครับ ต้องบอกว่าทางด้านของช่วงปลายปีนี้นะฮะ ตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปนะครับ ประเทศไทยเราน่าจะมีการปรับเปลี่ยนของเรื่องของตลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถที่เปิดใหม่เนี่ยออปชั่นก็ดีนะครับ ราคาก็ถูกนะฮะ แล้วแต่ละรุ่นเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นเรือธงเลยนะฮะ ของแต่ละยี่ห้อนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ค่อยๆไล่เรียงไปเลยแล้วกันนะครับ พามาเริ่มต้นดูที่อันดับ สิบสอง นะครับ อันดับ สิบสอง ก็คือ Suzuki Suzuki ทำยอดขายเดือนกันยายนได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด คันนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะน้อยมากๆนะฮะ อ่า แต่ทางด้านของ Suzuki เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขายดีช่วงปลายปีนะครับ และส่วนยอดขายรวม เก้า เดือนเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างจะน้อยกว่ามาตรฐานเดิมพอสมควรเลยนะฮะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะสำหรับทางด้านของแฟนๆซูซูกินะครับ ขอให้มียอดขายดีๆ ทางด้านปลายเดือนนะครับ ปลายปีนะฮะ มาดูที่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเนต้า เนต้าทำยอดขายเดือนกันยายนได้มากถึง เก้าร้อยห้าสิบสี่ คันนะฮะทางด้านของตัวเนต้าเนี่ยเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่ายอดขายจะดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยทำยอดขายรวมนะฮะมากถึง เก้าพันห้าร้อย กับอีก เจ็ด คันนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ ว่ายอดขายรถไฟฟ้าเนี่ยระดับนะครับ เก้าพัน กว่าคันเนี่ยนี่คือแซงซูซูกิไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห นี่ต้องรอดูอีกปลายปีนะฮะ ถ้าเกิดเขามีตัวใหม่มาเปิดนะ ผมว่าจะเปรี้ยงกว่านี้อีกแน่นอน นี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับสิบอันดับ สิบ ก็คือ Great Wall Motor ทำยอดขายเดือนกันยายนได้อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด คัน ต้องบอกว่ายอดขายอาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงสักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้นะฮะ แต่ว่ายอดขายก็ยังถือว่าอยู่ในระดับอันดับ สิบ นะฮะ ต้องบอกว่ายอดขายก็ดีอย่างต่อเนื่องว่าอย่างนั้นนะครับ ยอดขายพอรวมอยู่ที่ เก้า เดือนนะฮะ อยู่ที่ เก้า พันหนึ่งร้อย กับอีกหนึ่งคันนะครับโอ้โหที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่า Great Wall Motor ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่นะครับแต่ณปัจจุบันนะยอดขายรวมเนี่ยต้องบอกว่าแพ้เนต้าอยู่นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูปลายปีนะครับทีนี้เรามาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับเก้า อันดับเก้าก็คือ Mazda ทำยอดขายเดือนกันยายนที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คันนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะว่า Mazda เนี่ยณปัจจุบันนะครับอยู่ที่อันดับเก้าแล้วนะครับแม้ตอนนี้ช่วงชิงอันดับอยู่แถวแถวบ๊วยเลยนะครับ ยอดขายรวมเก้าเดือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คันนะครับอ่าก็ต้องบอกว่ายอดขายไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าระดับ Mazda นะฮะยอดขายต้องปีหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น คันเป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้อยู่ที่ระดับหมื่นกว่าคันแหมต้องเอาใจช่วยอ่าอย่างมากเลยนะครับสำหรับทางด้านของแฟนๆ Mazda ทีเรามาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับแปด อันดับแปดก็คือ Nissan Nissan มียอดขายเดือนกันยายนเนี่ยที่ หนึ่งพันสามร้อย กับอีกสามคันนะครับ ด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับแบรนด์นิสสันนะครับปกติก็เดือนหนึ่งตก สองพัน กว่าคันสบายๆนะครับ ยอดขายรวมเก้าเดือนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คันนะฮะโอ้โหนี่ต้องต้องบอกว่าน้อยกว่า Mazda นะครับเพราะ Mazda เขาจะขายเยอะกว่านี้นะฮะอันนี้คือแหมยอดขายน้อยกว่าปกติเยอะมากนะครับสำหรับแฟนๆของนิสสันก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ ทีเรามาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับเจ็ดอันดับเจ็ดก็คือ Mitsubishi Mitsubishi นะฮะเดือนกันยายนเนี่ยยอดขายต้องบอกว่าอาจจะไม่สูงเหมือนปกตินะครับอยู่ที่อันดับเจ็ดเลยนะณปัจจุบันนะฮะทำยอดขายที่ สองพันหนึ่งร้อย กับอีกเก้าคันนะครับสำหรับเดือนกันยายนต้องบอกว่าน้อยกว่ามาตรฐานเดิมนะฮะแต่ว่าพอมาเปรียบเทียบกับยอดขายรวมต้องบอกว่ายอดขายรวมยังดูดีมากๆอยู่นะครับณปัจจุบันยอดขายเก้าเดือนเนี่ย Mitsubishi ทำได้มากถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสอง คันนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับและปัจจุบันนะทางด้านของ Mitsubishi ก็มี Mitsubishi Triton ตัวใหม่แล้วด้วยนะฮะก็คาดหวังว่าทางด้านของตัวปลายปีเนี่ยน่าจะขายดีอย่างมากอย่างแน่นอนนะฮะอาทีเรามาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับหก อันดับหกก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี ทำยอดขายเดือนกันยาได้มากถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คันนะครับถ้าดูตามที่อันดับนะอยู่ที่อันดับหกเนี่ยก็ถือว่าทะลุเป้าของ เอ็ม จี นะครับเพราะว่าตอนที่เขาเปิดแบรนด์แรกๆนะนะฮะเขาวางเป้าว่าเขาจะอยู่ที่อันดับหกรถขายดีที่สุดในไทยนะครับยอดขายรวมณปัจจุบันเก้าเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คันอ่าก็ต้องบอกว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้ารถยี่ห้อไหนเนี่ยขายได้ปีละ สองหมื่น คันหรือมากกว่า สองหมื่น คันเนี่ยอันนี้ถือว่าแบรนด์ระดับต้นๆของไทยเลยนะฮะ เอ็ม จี เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ระดับนี้แล้วนะครับอันดับต้นๆของไทยเลยนะครับนี่มาดูที่อันดับห้านะฮะ อันดับห้าก็คือแบรนด์ Ford Ford ทำยอดขายเดือนกันยายนอยู่ที่อันดับห้าได้ยอดขายอยู่ที่ สองพัน เก้าร้อยสี่สิบแปด คันนะครับโอ้โหต้องบอกว่ายอดเยี่ยมแบบมากๆนะฮะแบรนด์ Ford เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเนี่ยหลายเดือนติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของแบรนด์ Ford เขาจะมีอยู่แค่สองรุ่นนะครับก็คือ Ford Ranger แล้วก็ Everest นะครับที่ขนาดมีแค่สองรุ่นนะยอดขายยังดีขนาดนี้นะฮะแล้วพอมาดูยอดขายรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีแบบมากๆเลยนะครับ ยอดขายรวมเนี่ยมีมากถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คันนะฮะอันนี้มีแค่สองรุ่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของ Ford แน่นอนนะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยยอดขายของ Ford ก็ถือว่าดูดีนะครับปีนี้ยังเหลืออีกตั้งหลายเดือนนะก่อนช่วง Motor Expo เนี่ยคาดว่ายอดจองของ Ford น่าจะพุ่งปรี๊ดอีกแน่นอนนี่มาดูที่อันดับสี่นะครับต้องบอกว่าไม่น่าเชื่ออย่างสุดขั้นสุดเลยนะครับก็คือ BYD BYD ผงาดขึ้นมาอยู่ที่อันดับสี่ยอดขายสูงสุดรถในประเทศไทยนะครับด้วยยอดขายเดือนกันยามากถึง สามพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คัน โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆนะฮะอ่าก็คือ BYD เนี่ยเดิมทีเขาจะมีอยู่แค่รุ่นเดียวนะครับก็คือ Atto สามนะครับแต่ณปัจจุบันนะฮะเขามีหลายรุ่นแล้วนะครับและตัวยอดขายเนี่ยก็มีทางด้านของ Dolphin เข้ามาช่วยด้วยสำหรับเดือนนี้นะครับอ่าและยอดขายรวมณปัจจุบันนะครับเก้าเดือนเนี่ยมีมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบห้า คันเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหนี่ยอดขายสอง สองรุ่นแล้วนะฮะแล้วเขายังมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เพิ่งมาเติมเข้าไปในประเทศไทยเรานะครับก็คือ BYD Seal ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหนั้นรถสปอร์ตชัดๆนะฮะแล้วขายกันราคาล้านกว่าบาทนี่หลายท่านจับจองกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับยอดขายน่าจะพุ่งกว่านี้อีกแน่นอนต้องบอกว่าน่าทึ่งจริงสำหรับ BYD นี่เรามาดูที่อันดับสามนะครับอันดับสามคือ Honda Honda ทำยอดขายเดือนกันยายนได้มากถึง เก้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม คันนะครับ โอ้โหยอดขายที่เกือบหมื่นคันนะฮะอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าน่าจะส่งมอบรถอ่า Honda ซี อาร์ วี นะครับได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่า ซี อาร์ วี เนี่ยโอ้โหยอดจองเขาเยอะแบบเยอะมากๆจนผลิตส่งมอบไม่ทันนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยส่งมอบได้แล้วนะฮะว่าอย่างนั้นอ่าและยอดขายรวมเก้าเดือนเนี่ยมีมากถึง หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง คันเลยนะฮะโอ้โหนี่ปีนี้นะครับคาดว่าน่าจะทะลุแสนคันได้อย่างสบายๆอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าในช่วงปลายปีนะในช่วงงาน Motor Expo นะครับแล้วก็ช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยรถ Honda เนี่ยจะเป็นรถที่มียอดจองยอดส่งมอบน่าจะเยอะอันดับต้นๆของไทยเลยนะครับอ่าก็ถือว่าปีนี้น่าจะทะลุเป้าสบายๆเรามาดูที่อันดับสองนะครับอันดับสองนี่น่าทึ่งมากๆเลยนะฮะทำยอดขายนะครับเดือนกันยาได้มากถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบแปด คันนะครับก็คือ Isuzu นั่นเองนะครับอันนี้คือรวมสองรุ่นแล้วด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านของ Isuzu นะฮะเขาจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มาไม่กี่วันนี่เองเนาะเขาเปิดหน้าใหม่ Isuzu D-Max นะครับอันนี้คือยอดขายตัวหน้าเก่านะตัวหมื่นกว่าๆเนี่ยตัวเคลียร์สต็อกนะฮะแต่รอดูตัวหน้าใหม่ผมว่าจะเปรี้ยงปร้างแน่นอนนะครับแล้วพอมาดูยอดขายรวมเก้าเดือนเนี่ยมีมากถึง หนึ่งแสนสอง หมื่นสองร้อยเก้าสิบสี่ คัน ทางด้านของ Isuzu เองนะครับโอ้โหยอดขายนี่ทะลุแสนคันก็ต้องบอกว่าดูดีแล้วนะฮะอันนี้แสนกว่าคันนี่คือปลายโมเดลของ D-Max ตัว All New ตัวที่ผ่านมานะครับแล้วตัวล่าสุดเนี่ยไฟหน้าสปอร์ตนะฮะไฟหน้าซุปเปอร์คาร์ด้วยนะครับกันต์เรสซิ่งคาดว่าโอ้โหตอนนี้ยอดจองน่าจะพุ่งปรี๊ดอย่างแน่นอนสำหรับ Isuzu D-Max ทีนี้มาดูที่อันดับหนึ่งนะฮะอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็น Toyota อยู่นะครับทำยอดขายเดือนกันยาเนี่ยได้มากถึง สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คันโอ้โหนี่ต้องบอกว่าทางด้านของ Toyota เนี่ยณปัจจุบันนะครับตัวใหม่ๆของเขานะฮะมีหลายตัวนะโอ้โหน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของตัวยอดจองยอดขายเนี่ยมีบางรุ่นนะที่แบบยอดจองแบบชนิดว่าผลิตขายไม่ทันเลยนะฮะอ่าแล้วก็ทางด้านของตัวยอดขายรวมณปัจจุบันนะฮะ Toyota ก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ด้วยยอดขายรวมเก้าเดือนได้มากถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คันนะฮะ คือ Toyota เนี่ยเขาจะมีตัวที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ Toyota Yaris Cross นะฮะโอ้โหราคา เจ็ดแสน กว่าบาทนะฮะเป็น บี เอส ยู วี เลยนะครับรถห้าที่นั่งสบายๆขับหล่อๆเลยนะครับแล้วโปรโมชั่นเนี่ยผ่อนกันทีนะฮะเก้าสิบหก เดือนเลยโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับสำหรับนี้ก็เป็นตัวยอดขายนะครับของเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ยอดรวมเก้าเดือนนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์หลายเรื่องนะก็คือเรื่องแรกเลยนะก็คือตัวที่เป็นรถ Honda นะครับมีการส่งมอบได้เยอะแบบเยอะมากๆเกือบหมื่นคันนะฮะแล้วก็รถอย่าง BYD เนี่ยที่เขาพังงาดนะฮะมีสองรุ่นเนี่ยพังงาดขึ้นมาอยู่ที่อันดับสี่เลยนะครับแล้วรถ BYD เขามีแต่รถแบบรถ อี วี รถไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะพุ่งขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์รับรีไฟแนนซ์รถยนต์รับจำนำทะเบียนรถปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรีแถมบัตรกดเงินสดสมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า ดอท คอม.